สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรญาเปิดดวงท้าวเวสสุวรรณต้องการจะบอกอะไร ถึงคุณในคลิปนี้นะขอพลังอำนาจขอบุญขอบารมีท้าวเวสสุวรรณโนนะ ผ่านพลังงานนะสื่อเซนส์มาถึงเต้ยแล้วก็ผ่านพลังงานสู่ความหมายของหน้าไพ่ด้วยการอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะท้าวเวสสุวรรณ ต้องการจะสื่อสารเรื่องราวอะไรผ่านหน้าไพ่มาถึงเพื่อนๆที่พบคลิปนี้ด้วยนะดูเพื่อเป็นแนวทางนะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะดูเพื่อความเพลิดเพลิน นะดูเพื่อความบันเทิงเนาะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปให้กับของช่องเราด้วยนะ ถ้าใครใจดีเนาะขอกำลังกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะจ๊ะ กระเด็นมาแล้วหนึ่งใบ อ่ะกระเด็นมาแล้วหนึ่งใบท้าวเวสสุวรรณต้องการจะบอกอะไร มาถึงคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ เราจะขอก่อนห้าใบ ไพ่ใบแรกเปิดมาโอ้โห ราชินีเหรียญโชคลาภเงินทองเงิน ความมั่งคั่งความร่ำรวยความมั่นคงทางเรื่องการเงินนะ เออนะพลังงานของปู่ท่านบอกว่าเนี่ยคุณกำลังจะรับความมั่นคงทางเรื่องการเงินนะการพินิจพิจารณาในอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณนะเอ่อในสิ่งที่คุณตรึกตรองพินิจพิจารณาในเรื่องราวต่างๆคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมีจิตใจที่หนักแน่นเนาะไพ่พลังงานของราชินีเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเนี่ยความมั่นคงกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเนาะบางคนได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตเนาะขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์เป็นนายหน้านู่นนี่นั่นหรือคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจหรืออาจจะมีโชคแบบฟลุกๆก็ได้ราชินีถือเหรียญใบต่อไปเป็นหกไม้เท้า Victory Six of Wands เลิศจ้ะชัยชนะความสำเร็จสิ่งที่ภาคเพียรพยายามสิ่งที่อดทนสิ่งที่เหน็ดเหนื่อยกำลังจะประสบความสำเร็จคุณเป็นคนที่กำลังจะได้เดินเข้าสู่เส้นทางแห่งเป้าหมายคุณกำลังจะได้เดินเข้าสู่เส้นทางแห่งชัยชนะคุณกำลังจะได้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจหรือการงานของคุณหกไม้โอ้โหเจ็ดเหรียญ ใครลงทุนใครลงหุ้นใคร ต่อยอดเงินเอาไว้ใครลงลงอ่าเขาเรียกไงลงแรงลงเงินลงหุ้นลงทุนอะไรอย่างเนี้ยคุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตสิ่งที่รอคอยคุณกำลังจะสมปรารถนาสิ่งที่รอคอยคุณกำลังจะสมหวังเนาะคุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวเม็ดเงินคุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวคือเนี่ยสิ่งที่คุณเฝ้ารอเฝ้าคอยนั่งดูนั่งทำนั่งภาคเพียรมาเนี่ยคุณกำลังจะได้คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวคุณกำลังจะได้ผลผลิตที่เป็นที่ตอบแทนคุณ เป็นที่ชื่นใจเลยเนาะอ่ะปู่เวสสุวรรณจะบอกอะไรอีกโอ้โห Judgment Judgment ดวงเปิดนะจ๊ะฟ้าเปิดนะเทวดาเปิดสวรรค์เปิดชะตาเปิดเจ้ากรรมนายเวรเปิดนะอ่าหลุดพ้นจากวาระกรรมหลุดพ้นจากเรื่องราวปัญหาหลุดพ้นจากความโชคร้ายหลุดพ้นจากอุปสรรคหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมเคราะห์ร้ายสักทีดวงต่อไปนี้ฟ้าเปิดดวงเปิดสวรรค์เปิดคุณกำลังจะได้สมหวังคุณกำลังจะได้สมปรารถนาสิ่งที่รอคอยกำลังจะสำเร็จโอ้โหใครเพิ่งไปทำบุญมา อ่ะใครเพิ่งไปทำบุญใครเพิ่งไปถวายสังฆทานมาใครเพิ่งไปอุทิศส่วนกุศลมาเอ้ยได้นะไพ่ใบนี้บอกเลยนะเอ่อดวงคุณเปิดแล้วเนาะดวงคุณเปิดแล้วนะใครไปทำมาใครไปอุทิศส่วนกุศลใครไปทำสังฆทานใครไปอะไรอย่างเนี้ยนะเข้าได้เออเข้าได้เขาบอกว่าเข้าได้นะในสิ่งที่คุณไปทำให้นะโอ้โห Devil เสน่ห์แรงจ้ะช่วงนี้เสน่ห์แรงนะ Devil ช่วงนี้เสน่ห์แรงระวังจะมีคนเข้ามาติดพันระวังจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะไพ่ Devil เป็นไพ่แห่งความลุ่มหลงเป็นไพ่แห่งแรงปรารถนาสิ่งที่คุณเฝ้ารอเฝ้าคอยสิ่งที่คุณปรารถนาคุณกำลังจะสมหวังโอ้โหนะ ไพ่ Devil เนาะบางคน เออใครติดใครติดซีรีส์ใครติดเกม ไพ่ Devil คือการลุ่มหลงนะ Devil คือซาตานนะแต่ช่วงเนี้ยไพ่เขาขึ้นมาเลยว่าอาจจะนะไพ่ให้ระวังนิดหนึ่งเนาะไพ่ระวังนิดหนึ่งเนาะ Devil Devil ราศีมังกร Devil คือราหู Devil คือราหูเนาะขึ้นคู่กับ Judgment นะคุณไปคุณที่ใครยังไม่เคยไปทำสังฆทานใครยังไม่เคยไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ลองไปทำดูนะอ่าดวงอาจจะเปิดด้วยนะ ดวงอาจจะเปิดนะส่วนใครที่ไปทำมาแล้วเนาะเขาบอกว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นเนาะจากเคราะห์กรรมเออนะจากความโชคร้ายกำลังจะหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างเออนะจากเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเนี้ยถ้าคุณไปทำบุญไปไปอุทิศส่วนกุศลหรือไปสังฆทานมาอย่างเนี้ยนะเออกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้น Devil มันคือความรุ่มหลงนะแต่ช่วงเนี้ยดูเหมือนว่าคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยเนาะแรงปรารถนาของคุณดูเหมือนว่าคุณจะสมหวังในแรงปรารถนาด้วยนะเออเนาะแล้วช่วงนี้เสน่ห์ค่อนข้างทำงานนะบอกเลย Devil เนี่ยคือไพ่เสน่ห์ได้เสน่ห์ค่อนข้างทำงานดูไพ่ประกอบข้างๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคอยู่อะ อีกห้าใบ มาดูกันซิ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านจะบอกอะไรกับคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ สิบถ้วยความสุขความสมหวังบางคนมีปู่อยู่ในบ้านเออ บางคนในบ้านของคุณเนี่ยในบริเวณบ้านในตัวบ้านหรือว่าในในอะไรอย่างเนี้ยมีมีในบ้านคุณเนี่ยหลายคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยบูชาปู่เวสสุวรรณไว้ที่บ้านอยู่แล้วหรือติดตัวไว้อยู่แล้วหรือครอบครัวคุณเนี่ยเพิ่งจะเดินทางไปกราบไหว้ขอพรองค์ปู่เวสสุวรรณมามาเมื่อไม่นานนี้เองเออนะเออพลังงานตรงนี้ความสุขความสมหวังสิบถ้วยคือครอบครัวความสัมพันธ์ที่ดีหมู่มิตรบริวารบุตรบริวารดีความสุขความสมหวังดีเออใครที่นับถือปู่ใครที่มีปู่อยู่ที่บ้านท่านคุ้มครองคุณด้วยนะปู่เวสสุวรรณบอกว่าท่านคุ้มครองคุณและคนในครอบครัวคุณเป็นอย่างดีนะระวังบ้านเลขที่จะให้โชคนะสิบถ้วยระวังบ้านเลขที่จะให้โชคนะ บอกได้เลยห้าถ้วยห้าถ้วยมาทำไมจ๊ะ ห้าถ้วยคืออดีต เนาะไพ่ห้าถ้วยคืออดีตอ่ะ อดีตอดีตที่เคยผิดหวังอดีตที่เคยเสียใจห้าถ้วยห้าดาบให้ไม่ใช่ห้าถ้วยห้าไม้เท้าโทษทีนะห้าถ้วยห้าไม้ขึ้นคู่กันเลยเอออดีตปัญหาความยุ่งยากอ่ะใครเคยมีปัญหาในครอบครัวใครเคยมีปัญหาในความสัมพันธ์ใครเคยมีความขัดแย้งอ่าสำหรับภายในครอบครัวเพราะว่าสิบถ้วยห้าถ้วยห้าไม้คือความขัดแย้งภายในความขัดแย้งจากบริวารรอบข้างความขัดแย้งภายในครอบครัวความขัดแย้งที่ไม่เข้าใจในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นระหว่างพี่น้องไม่ว่าจะเป็นระหว่างคู่ครองคนรักสามีภรรยาไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างอ่ะที่อยู่ในครอบครัวของคุณอ่ะที่มีความขัดแย้งกันเออเนาะที่มีความขัดแย้งกันอ่ะเพราะไพ่ขึ้นเช่นนี้นะอ่ะ ได้รับการให้โอกาสซึ่งกันและกันเพราะไพ่หกเหรียญมาหกเหรียญคืออะไรจ๊ะหกเหรียญคือการให้การให้โอกาสการให้อภัยการอะไรแบบนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะเต้ยบอกได้เลย ห้าถ้วยกับห้าไม้ ปู่สื่อมาว่าบ้านใครที่บูชาปู่เวสสุวรรณ แล้วคุณเนี่ย อาจจะหนึ่ง หิ้งของปู่น้ำแห้งแก้วน้ำล้ม เออไปดูนะอ่าใครที่บ้านใครที่มีอ่าบูชาปู่เวสสุวรรณอยู่ที่บ้านแก้วน้ำที่หน้าหิ้งปู่ล้มหรือเปล่าหรือน้ำที่ที่ที่หิ้งของปู่เนี่ยแห้งหรือเปล่ามีหยักใยมีอะไรที่มันรกรุงรังไปหรือเปล่าหรือมีอะไรเนี่ยที่มันมาเขาเรียกยังไงอะมาติดมาบังหน้าปู่หรือเปล่าเราไปดูด้วยนะไปดูด้วยนะเออตรงนี้ไปดูด้วยอ่ะผลบุญกุศลนะใครไปทำบุญมา เจ้ากรรมนายเวรได้รับด้วยนะไพ่หกเหรียญไพ่หกเหรียญตรงนี้คุณกำลังจะได้สิ่งดีๆคุณกำลังจะได้โชคลาภคุณกำลังจะได้รับการหยิบยื่นความช่วยเหลือคุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆคุณกำลังจะได้รับเงินเออประมาณนี้เลยหกเหรียญอ่ะ Wheel of Fortune มาอีกแล้ว เลิศ ดวงเปลี่ยนดวงขาขึ้น สิ่งที่ต้องต่อสู้ สิ่งที่ต้องแข่งขัน เรื่องราวเสียใจ เรื่องราวปัญหาหนักใจ ความขัดแย้งใดๆ หรือว่าคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ย ดวงคุณขาขึ้น อ่ะ ดวงคุณขาขึ้น Wheel of Fortune คุณไปทำอันนี้ก่อนนะ ใครที่มีมีหิ้งที่บ้านมีปู่อยู่อ่ะ คุณไปดูแก้วน้ำมีน้ำไหม หรือว่าแก้วน้ำปู่ล้มไหม หรือว่ามีอะไรมาติดมาบังตรงหน้าพ่อปู่เวสสุวรรณคุณบ้างหรือเปล่า ไปดูนะ เออนะ ไปทำให้สะอาด ไปทำให้โล่งโปร่ง เออนะ แล้วก็เอาน้ำให้ขึ้นให้ท่านนะ Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าดวงคุณขาขึ้นแล้วนะ ปู่บอกว่าดวงชะตาเปลี่ยนโชคหมุนเวียนไปในทางที่ดี มีโอกาสมีโชคมีลาภแบบฟุกๆ มีโอกาสที่กำลังจะมีความสุขความสมหวังเข้ามา สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวปัญหาอุปสรรคความยุ่งยากหรือเคราะห์ร้ายเคราะห์กรรมกำลังจะสิ้นสุดไป เออ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเต้ยขออีกห้าใบ มาดูกันซิว่าท้าวเวสสุวรรณโนต้องการจะบอกอะไร มาถึงคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้กันอีกบ้างเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ โอ้โห ท้ายเด็กซ์ของคุณเป็น King of Cup ราชาถ้วย ความสุขความสมหวังความสมปรารถนา บางคนเจอผู้ใหญ่ใจดี เออ บางคนเจอสายเปย์นะ เอ่อ บางคนเจอสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา บางคนกำลังจะได้รับข่าวดีด้วยนะ เออ เนาะ ไพ่ราชาถ้วยคืออะไร คนใจดี ผู้ใหญ่ใจดี เอ่อ ไพ่ราชาถ้วยคืออะไร ราชาถ้วยคือความสุขความสมหวังความสมปรารถนาเนาะ หรือแม้กระทั่งด้านสุขภาพก็จะดีด้วย อ่ะ ห้าดาบ สิ้นสุดปัญหาเลวร้าย สิ้นสุดสงคราม เรื่องราวร้ายๆกำลังจะจบสิ้น สี่ดาบ โอ้โห ใครเนี่ยไปติดอยู่ในอดีต <laughs> เห็นไหม ไพ่ห้าถ้วย ไพ่สี่ดาบ ห้าไม้ ห้าดาบขึ้นมา พลังงานของใครบางคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้กำลังรอคนในอดีตกำลังรอคนที่มีปัญหากันกำลังรอคนรักที่เคยทะเลาะขัดแย้งกันมาเคลียร์ใจหรือเปล่านะ และอีกอย่างหนึ่งนะ ได้มีความรู้สึกว่า เขาบอกว่าดวงของคุณช่วงเนี้ยมันอยู่ในช่วงพักฟื้น ถ้าใครป่วยนะ ถ้าใครสุขภาพไม่ดีก็อยู่ในช่วงพักฟื้นสภาวะร่างกายสภาวะสุขภาพให้ดีขึ้นนะ ไพ่สี่ดาบการพักผ่อนให้เพียงพอการพักฟื้นเยียวยาจิตใจนะ ไพ่สี่ดาบคือช่วงนี้คุณอาจจะเขาเรียกยังไงอ่ะ มันเป็นช่วง healing เออ มันเป็นช่วง heal มันเป็นช่วง heal heal จิตใจของคุณด้วยหรือเปล่า เออ ใคร ใครเคยอกหักมา อาจจะอยู่ในช่วงเยียวยาจิตใจตัวเองรักษาแผลใจตัวเองก็ได้ด้วยอ่ะสี่ดาบใบนี้ยังบ่งบอกถึงว่าพักผ่อนให้เพียงพอเออไพ่บอกว่านอนให้เต็มอิ่มนอนให้อิ่มกินให้หลับเอ้ยกินให้อิ่มนอนให้หลับประมาณนี้นะเออเนาะกินให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอใครที่เพิ่งฟื้นจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยมาเออนะก็ดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะสงครามชีวิตกำลังจะจบสิ้นไปปัญหาอุปสรรคกำลังจะสิ้นสุดลงนะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในเกณฑ์ดวงชะตาของคุณแปดเหรียญอ่ะ ตั้งจิตตั้งใจแปดเหรียญเป็นคนมานะเป็นคนอดทนเป็นคนมีความตั้งใจเป็นคนมีความภาคเพียรพยายามสิ่งที่คุณสร้างสิ่งที่คุณพยายามสิ่งที่คุณทำไม่สูญเปล่ามันจะตอบแทนให้คุณได้เงินได้ทองเห็นไหมคุณทำคุณจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เออสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานานเหน็ดเหนื่อยเพื่อพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวมีความภาคเพียรเพื่อเอ่อพยายามสร้าง up ฐานะ up level up ตัวเองให้มันดีขึ้นให้มันมีเงินมีทองขึ้นคุณก็จะสมหวังเออเนาะคุณก็จะสมหวังนะ โอ้โหสองเหรียญน่ะ จะมีพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณมาขอโอกาสคุณหรือเปล่าเออคนที่เคยมีปัญหากันแฟนเก่าอะไรอย่างนี้ได้ไหมได้นะคนที่เคยอยู่ในครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยอ่ะทีนี้มาดูสองเหรียญแปดเหรียญการเงินจะคล่องตัวนะเขาบอกว่าสองเหรียญเนี่ยคือการปรับให้มัน balance แล้วมีแล้วก็มีความสมดุลนะความสมดุลความสมดุลให้มันมีเกิดขึ้นในเกณฑ์ดวงชะตาการเงินคุณจะดีจะมีเงินคล่องตัวจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยดีถึงแม้จะเข้าซ้ายจ่ายขวาด้วยภาระอะไรก็ช่างแต่มันก็จะคล่องตัวมากขึ้นการเงินคุณจะมีความสมดุลมากขึ้นจะราบรื่นไหลลื่นมากขึ้นอ่ะสี่เหรียญจะมีเงินเก็บจะมีเงินชำระหนี้ มีคนห่วงด้วยนะมีคนห่วงแหนคุณด้วยเชื่อไหมเออนะไพ่ใบเนี้ยอ่ะ ทีนี้พลังงานช่วงนี้เป็นพลังงานที่ save นะไพ่สี่เหรียญบางคนอาจจะช่วงเนี้ย save เงินเอออาจจะ save เงินหรือหรือนะช่วงเนี้ยคุณอาจจะต้องเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปอะไรทำอะไรบางสิ่งบางอย่างดังสิ่งที่คุณปรารถนาดังสิ่งที่คุณต้องการน่ะสมมุติว่าคุณอาจจะเก็บเงินซื้อบ้านอาจจะเก็บเงินซื้อที่ดินหรืออาจจะเก็บเงินซื้อรถหรืออาจจะเก็บเงินซื้อทองซื้ออะไรอย่างเนี้ยคุณจะได้เออคุณจะสมหวังด้วยนะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะอีกอย่างหนึ่งนะไพ่สี่เหรียญเนี่ยปู่บอกว่าปู่เนี่ยรักคุณห่วงคุณนะปกป้องคุณคุ้มครองคุณดูแลคุณนะเออนะหลับตอนคืนเนี่ยก่อนนอนอ่ะอาจจะระลึกนึกถึงท่านก็ได้นะหรือถ้าที่บ้านใครไม่ได้มีปู่แต่นับถือปู่ออกไปไหว้ข้างนอกมาหรือว่าออกไปขอพรปู่ที่สถานที่สำคัญสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาเวลานอนก่อนนอนคุณก็ระลึกนึกถึงพ่อปู่อธิษฐานสิ่งดีๆถึงท้าวเวสสุวรรณให้ปกปักรักษาช่วยเหลือคุ้มครองอะไรประมาณเนี้ยก็ได้ท่านก็จะรับรู้ในสิ่งที่คุณสื่อถึงท่านด้วยนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะจ๊ะขอพลังบุญบารมีของพ่อปู่เวสสุวรรณโน ปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า